รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่เหมาะสำหรับกับผู้ชมทุกเพศทุกวัย
Starberry.
สวัสดีเย็นวันพุธกลางสัปดาห์นะคะ คุณผู้ชมที่น่ารักทั้งหลายของเจเหนื่อยมาทั้งวันเจก็มีข่าวแซ่บๆมาเสิร์ฟให้คุณผู้ชมเช่นเคยค่ะ ทั้งข่าวไทยข่าวเทศข่าวเอเชียน รับรองว่าจัดเต็มแน่นเอียดแซ่บลึก หันมาเอาดีด้านธุรกิจอาหารเสริมอีกคนแล้วนะคะสำหรับหนุ่มหล่อขั้นเทพอย่างหนุ่มโดมปกรณ์ลำที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวหันมาทำธุรกิจอาหารเสริมเป็นของตัวเอง แล้วก็ขายดิบขายดีชนิดที่เรียกได้ว่าเทน้ำเทท่ากันเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งหนุ่มโดมเขาก็ยังบอกอีกนะคะว่า เตรียมตัวขยายสาขาในตลาดต่างประเทศอีกด้วย ว่าแต่จะขยายไปถึงแดนไหนประเทศอะไรกันละจ๊ะแถมได้ยินมาว่าหวานใจอย่างสาวเมทันเนี่ยแอบมีของขวัญเซอร์ไพรส์วันเกิดด้วย เอ๊ะ อะไรยังไง
5 เดือนที่เปิดตัววิตามินมาตั้งแต่วันนั้นที่นักข่าวทุกคนก็ไปอะฮะเราได้รับการตอบรับต้องบอกว่าดีมากๆ เราจำหน่ายวิตามินไปได้ยอดขายที่สูงกว่าเป้าที่เราตั้งไว้เยอะเลยครับ ใช่เราเพิ่งเปิดตัวที่ลาวกับที่เขมรไปครับ ตอนนี้แล้วกำลังจะมีพม่าครับ แล้วก็เวียดนาม สูตรเดิมครับ สูตรเดิมสูตรเราไม่ปรับเลย เรามั่นใจกับสูตรเรามากๆครับ เพราะว่าที่ขายมาทุกคนมีแต่ผลลัพธ์ที่ดีฮะทุกคนจัดการดำเนินคดีกันอยู่เป็นของปลอม ปลอมในที่นี้เนี่ยผมว่าเรากังวลถึงเรื่องผู้ใช้มากกว่า เพราะว่าจะไปใช้แล้วเกิดแพ้ขึ้นมาหรือพูดกันมันก็เสียในวงกว้าง เสียในระยะยาวเอาจริง ๆ กระทบไม่มากแน่นอนครับ เราจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดอยู่แล้วสำหรับคนที่ปลอมตรงนี้นะครับครับ
ค่ะตอนนี้จะถึงวันเกิดแล้ว12
ยังเลยฮะจริงๆ plan จริง ๆ จะไปเปิดตัวที่เขมรเนี่ยแหละครับทำนะปีนี้เน้นงาน ผมไม่ทราบเลยแต่ผมว่าเขามีเซอร์ไพรส์ให้ผมเพราะว่าเขาบอกแล้วว่าเขาไม่บอกอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เออ เขาไหมครับอยากจะได้อะไรเป็นพิเศษสำหรับปีนี้
อ้อนเลยเหรอไม่ฮะก็แค่แบบเออเอ้ยอะไรอ่ะคือเราไม่ชอบเซอร์ไพรส์
แล้วเรื่องที่ถูกเมาแรงว่าดีแต่หล่อแต่ไม่มีเสน่ห์เนี่ยล่ะคะ หนุ่มโดมของเจเนี่ยมีน้อยบ้างหรือเปล่า
ไม่เลยครับไม่เลยครับ ต้องบอกว่าขอบคุณด้วยซ้ำที่ชมว่าเราหน้าตาดีผมว่าของนี้ต้องเจอกันตัวจริงๆนะต้องเจอกัน <laughs> ถึงจะรู้ว่ามีเสน่ห์ยังไง จริงก็อยู่มาตั้ง 20 กว่าปีแล้วถ้าไม่มีดีก็ไม่น่าจะอยู่ได้ <laughs>
แหม่ใครกันนะ ที่ช่างว่าช่างเมาหนุ่มโดมของเจฉายาหล่อขั้นเทพเนี่ยไม่ใช่ได้มาง่ายๆซะหน่อยใช่ไหมคะหนุ่มโดม แต่งงานมาสักระยะแล้วนะคะสำหรับนางเอกสาวตัวแม่แฟชั่นนิสต้าแห่งวิกพระรามสี่อย่างสาวชมพู่อารยาที่ล่าสุดเจได้ยินมาว่าเรือนหอของสาวชมเนี่ยเสร็จไม่ทันเลยต้องซื้อห้องในคอนโดเพิ่ม อย่างเนี้ยต้องรออีกนานหรือเปล่าคะ
จริง ๆ คือ อยู่ใต้คอนโดชมอะค่ะคืออีกชั้นหนึ่งไม่ได้สร้างคือแค่ซื้อห้องเฉยๆว่า คือสำหรับไอ้ห้องเนี้ยที่เรา ซื้อเนี่ยก็คือเพื่อที่ว่าเราจะได้อยู่ด้วยกันก่อนแบบสะดวกสบายอะไรก็จะน่าจะอยู่กันฉันสามีภรรยาสักที ตอนนี้
ย้ายเขาอยู่เมื่อไหร่
น่าจะเดือนหน้า ค่ะ
จะเห็นว่าคุณแม่ของพี่น็อตมีไปไหว้พระขอหลานแล้ว ขอลูกหลานชาย
คือจริงๆอะชมยังถ่ายละครยังมีละครของบอดแคสต์ก็ถ้าชมท้องตอนนี้ก็เดือดร้อนหลายฝ่ายอย่างเงี้ยหลังจากปีหน้าเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงแม้
และที่ว่าคุณแม่สามีอย่างหนุ่มน็อตวิสรุตบินไปไหว้ขอหลานถึงฮ่องกงเนี่ยสาวชมวางแผนที่จะปั๊มทายาทเอาใจคุณแม่สามีหรือยังคะเนี่ย
คงยังไม่ได้เลิกสักทีอะค่ะก็ แต่จริงๆช่วงนี้ชมอะค่อนข้างว่างนะ คือจริงๆอะชมอะไม่เคยมีความคิดเรื่องอยากจะแบบว่าทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยเลยนะจนกระทั่งแบบว่าเรามาสนใจเรื่องสุขภาพเรื่องอะไรเงี้ยก็เลยเริ่มคิดว่าเอ้ยอยากทำกับข้าวทานเองเราจะได้ดูเรื่องส่วนผสมเรื่องส่วนประกอบ
และที่เขาเมามอยกันว่าเพื่อนสาวคนสนิทอย่างสาวเอมมี่มรกตเอาชุดเพื่อนเจ้าสาวให้ดูแล้วเนี่ยจริงหรือเปล่าคะไหนจะเรื่องชุดมาสคอตที่สาวชมใส่ไปงานวันเกิดก้องไฮฟ์ซารอนเจ้าของธุรกิจร้านทำผมดังไฮฟ์ซารอนอีกไม่กลัวโดนเรื่องลิขสิทธิ์บ้างเหรอคะสาวชม
ชมยังไม่เห็นเลยไม่รู้อะไรเลยเขาไม่พูดเลยเลยนะคือเราก็ทำใจอยู่แล้วว่าเป็นเพื่อนเจ้าสาวคือเจ้าสาวให้ใส่อะไรก็ต้องใส่ก็เหมือนตอนเราเหมือนกันแต่ว่ามันกำหนดธีมแล้วคือปราบเซียนมาก
กลัวกระแสโจมตีไหมคะพี่เพราะว่าโดเรมอนมันก็เป็นลิขสิทธิ์เหมือนกันนะคะ
โอ้ยก็เล่นกันสนุกท่านงั้นคงต้องโดนตั้งแต่งานวันเกิดชมแล้วมาดิสนีย์มากันทั้งดิสนีย์แลนด์เลย สนุกสนุกค่ะ
แหมเจ้าแม่แฟชั่นอย่างสาวชมเนี่ยเจและยอมจริงๆเลยค่ะ โอ้ย perfect จริงๆเลยนะคะสำหรับหนุ่มแอมพิธานไฮโซหนุ่มหวานใจอ้ำพัชราภาที่ไม่ว่าจะทำอะไรก็ดูดีไปซะหมดล่าสุดเปิดตัวธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องสำอางก็ได้กำลังใจเป็นช่อดอกไม้ช่อโตจากสาวอ้ำซะด้วยแถมยังแย้มๆมาอีกว่าหนุ่มแอมเนี่ยพร้อมที่จะแต่งแล้วงานนี้สาวอ้ำพร้อมหรือยังคะเนี่ยหนุ่มแอม
ครับ หลายๆอย่างก็ดีก็ยุ่งนิดหนึ่งครับทางบริษัท KC ก็ไปได้ดีแล้วก็ The Face Shop ก็ไปได้ค่อนข้างดีช่วงนี้นะครับเดือนนี้อย่างเดียวก็เปิดประมาณ 5-6 สาขา
วันนี้พี่อ้ำมาร่วมงานด้วย
แสดงความยินดีด้วย
ครับมาร่วมแสดงความยินดีครับผมก็ดีใจครับก็ต้องขอบคุณเขา
หลายคนลุ้นเรื่องงานแต่งงาน
ผมว่าก็ อย่างที่อ้ำบอกนะฮะว่าก็ต้องรอเขาพร้อมปีนี้เขาอาจจะยังไม่พร้อมอ๋อยังครับถ้าดูเลิกคงรู้อะครับ
อันนี้คือเหมือนว่ารอทางพี่อ้ำ say yes อย่างเดียวคือพี่แอมก็โอเคเลย
ตัวผมก็โอเคนะครับคือด้าน หลายๆอย่างผมว่าผมก็พร้อมอายุก็มากแล้วแต่ว่ายังครับแต่ก็คงปี2ปีอะไรก็อาจจะมีข่าวดีครับ
ทางบ้านพี่แอมนะคะมีแบบเร่งอยากให้เรามีครอบครัวแต่
ที่บ้านผมก็ไม่ได้เร่งนะครับคือเผอิญพี่ชายแต่งงานไปแล้วก็มีลูกแล้วก็ happy ได้ครับหลาน
อย่างล่าสุดไปงานที่ภูเก็ต ไปรับงานคู่เหรอครับ
ไม่ใช่ครับจริงๆเป็นงานคุณอ้ำ
แต่งสักทีเถอะค่ะเจเนี่ยรอรอรอแสดงความยินดีด้วยจนใจจะขาดแล้วล่ะค่ะ เป็นกระแสมาได้สักระยะแล้วนะคะสำหรับดาราสาวผิวออร่าเกรซ กาญจน์เกล้าที่มีกระแสเมาว่าแอบกิ๊กกักกับไฮโซหนุ่มกึ้งแถมยังถูกเมาว่าตอนนี้เนี่ยสนิทสนมกับหนุ่มขุนพลอดีตแฟนเก่าของสาวปูไปรยาด้วย งานนี้ตกลงว่ายังไงล่ะคะ โดนเมาเป็นมือที่3ระหว่างหนุ่มกึ้งกับสาวเจนนี่แล้วไหนจะหนุ่มขุนพลอีกช่วยตอบให้เจ๊หายข้องใจหน่อยสิคะสาวเกรซ
ไม่ใช่แน่นอนค่ะ แล้วเกรซก็ไม่ได้มีความจำเป็นต้องไปแบบเป็นมือที่3เกรซรู้จักกันอยู่แล้วค่ะ ก็คุยกันปกติอย่างเงี้ยค่ะ เพราะเราก็เป็นพี่น้องกันปกติ
3 ปีเพราะก่อนหน้านี้เกรซก็แบบเลี่ยงที่จะให้สัมภาษณ์กับเรื่องนี้
อ๋ออีเวนต์คราวที่แล้วนี่เกรซต้องไปทำงานต่อจริงๆค่ะ แล้วก็ไม่ได้ทราบเลยว่าแบบว่าจะมีการขอสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ย
กินข้าว
เคยไปกินข้าวด้วยกันค่ะ เพราะว่าเราเหมือนกับพี่กึ้งก็มีส่วนช่วยในการทำโปรเจกต์อันนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ได้คุยกับกึ้งเรื่องข่าวไหมครับ
ก็มีคุยกันบ้าง
เขาว่าไงบ้าง
ก็เขามีแบบเหมือนขอโทษที่ทำให้ปวดหัวอะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่าศึกษาได้ไหมคะกับขุนพล
เรื่อยๆดีกว่า
สนิทเป็นพิเศษใช่ไหม
สนิทค่ะตอนนี้มีใครแบบมาวินอะไรไม่ได้อย่างที่บอกไม่ได้แบบไม่ได้คิดว่าตัวเองแบบอ๋อฉันสวยเลือกได้อะไรขนาดนั้นสบายๆค่ะ ก็เป็นเพื่อนกันไปพัฒนาไหมต้องรอดูค่ะตอนนี้เกรซก็แบบว่าปัจจัยค่อนข้างหลายอย่าง ตอนนี้ถ่ายละคร2เรื่อง แบบว่าเดือนหนึ่งไม่มีวันหยุดเลย รู้จักกันมาก็ประมาณ 5 เดือนได้แล้วมั้งคะเขาเป็นคนใจเย็น
คือจะเปิดปุ๊บแต่งปั๊บ
เรื่องแต่งงานอีกยาวค่ะสำหรับเกรซ
โอ้ยไม่ให้เรียกว่าสวยเลือกได้ แล้วจะให้เจเรียกว่าอะไรดีล่ะคะสาวเกรซ เป็นเรื่องเป็นราวถึงขั้นต้องออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวกันเลยนะคะสำหรับกรณีสาวน้ำเพชรที่อ้างว่าถูกไฮโซม่านฟ้าทำร้ายร่างกาย แถมยังโดนชาวเน็ตจวกยับว่าทั้งสองคนเนี่ยกำลังสร้างกระแส แต่ล่าสุดสาวน้ำเพชรก็ได้เข้าแจ้งความพร้อมดำเนินคดีกับไฮโซม่านฟ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ พร้อมยังเอ่ยปากท้าทายซะด้วยนะจ๊ะ
ก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ เป็นคืนวันศุกร์แต่ว่าในการไปแจ้งความเนี่ย ในคืนวันศุกร์ตอนนั้นมันเหตุเกิดประมาณตีหนึ่งถึงประมาณตีสองกว่าๆมันก็เลยเป็นวันที่5น้ำเพชรก็เห็นว่าทางคู่กรณีเนี่ยได้นั่งอยู่ แต่ว่าก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะมาทำร้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ให้เพื่อนเพื่อนชายก็ เข้ามาคุยกับเราบอกว่าน้ำเพชรหรือเปล่าครับ คุณม่านเขาไม่พอใจเขาไม่ชอบที่เราให้สัมภาษณ์ แล้วเขาฝากมาถามว่าจะจบไหมก็คือเหมือนกับว่าพอเขาเริ่มพูดคำสบถแบบ แรงๆแบบนี้ออกมาแล้วน้ำเพชรก็เลยเรียกผู้จัดการร้านที่เป็นผู้หญิงอะค่ะเข้ามาบอกว่าเชิญผู้ชายคนนี้กลับไปที่โต๊ะหน่อยค่ะ คือโต๊ะเขานั่งอยู่ตรงนี้น้ำเพชรนั่งอยู่ตรงนี้ แล้วมันเหมือนกับมันสบสายตากันตลอด แล้วก็เราเองก็ยังคุยธุระกับเพื่อนไม่จบ คือผู้จัดการร้านที่เป็นผู้ชายก็บอกว่าขอโทษนะครับ คุณไฮโซม่านฟ้าเนี่ยเขา ไม่ชอบและไม่พอใจ แล้วเขาถามว่าจะจบไหมอีกรอบน้ำเพชรก็เออกลับบ้านดีกว่า ตอนนั้นก็ประมาณตีหนึ่งกว่าๆแล้วอะค่ะ ก็เลยไปเข้าห้องน้ำคนเดียว แล้วก็เดินเข้าห้องน้ำไป พอล้างมือเสร็จปุ๊บก็เห็นพี่เขาอะมายืนดักอยู่หน้าประตู พี่มาต้องการอะไรคะ แล้วก็ถามไปอย่างนี้ เขาก็บอกว่ามึงก็รู้นี่ว่ากูต้องการอะไร ตอนนั้นนะคือก็เขาก็ตบเลย เขาก็ตบเราแบบ คือเลขาเขาที่ชื่อแบทเขาก็จับเราล็อก แล้วก็อีกคนนึงอ่ะก็ถ่ายคลิปหรือถ่ายรูปไว้เราไม่แน่ใจ แล้วก็แบบคุณม่านฟ้านะเขาก็ตบเราเสร็จปุ๊บ ก็บอกว่ามึงจะจบไหม ก็บอกว่าก็ไม่ได้เริ่มก่อน ไม่ได้ทำอะไรแล้วจะจบอะไรล่ะอะไรเงี้ย คือตอนนี้มันจะไม่จบก็เพราะพี่มาตบหนูนี่แหละ แต่ว่าถ้าคืนนั้นเขาเข้ามาคนเดียวหนูก็พร้อมจะสู้ หนูก็เป็นคนหนูก็ไม่ยอมให้ใครมาทำหนูหรอก
แหมเรียกว่าท้าผ่านสื่อกันเลยนะคะเนี่ยสาวน้ำเพชร หลังจากเกิดดราม่าในโลกออนไลน์ กรณีที่นักแสดงวัยรุ่นจากซีรีส์ชื่อดัง ฮอร์โมน วัยวาวุ่น ได้เดินทางไปเที่ยวญี่ปุ่นกันยกแก๊ง และได้โพสต์วิดีโอที่ทั้งร้องเพลงและเต้นกันอย่างสนุกสนานบนรถไฟฟ้า จนทำให้ชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์กันใหญ่โต ถึงความไร้มารยาทและมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมทำให้ทางต้นสังกัดได้สั่งพักงาน ล่าสุดในงานเปิดตัวฮอร์โมน 3 The Final Season หนึ่งในนักแสดงนำอย่างหนุ่มเจมส์ธีรดลก็ได้ออกมาเปิดใจหลังโดนพักงานยาว 3 เดือนค่ะ
ต้องขอโทษทุกๆคนมากเลยครับที่ได้ทำสิ่งที่มันไม่ควรทำไปก็มันเป็นความผิดของผมเองครับที่ได้ทำอะไรไปโดยแบบไม่ได้กลั่นกรองหรือว่าแบบไม่ได้คิดก่อน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโซเชียลหรือว่าเป็นการใช้ชีวิตปกติก็จะระวังตัวให้มากขึ้นครับ
ในค่ายเราเนี่ยได้มีการพูดคุยอะไรกับเราบ้างไหมครับ
อ๋อ ก็ได้พูดคุยก็ได้ตักเตือนกันไปครับ เพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องครับคือช่วงนั้นก็ไม่มีงานนะครับ แล้วก็คือหลังจากนั้นก็ค่อนข้างว่างครับผม แล้วก็แต่ว่าช่วงนี้ก็ฮอร์โมนเนี่ยเป็นงานแรกสำหรับการกลับมาครับผม ก็ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้นเพราะว่าเป็นฮอร์โมนด้วย แล้วก็เป็นซีซั่นสุดท้ายแล้วด้วยครับ มันก็เป็นเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วฮะ ตอนนี้ผมก็ทำอะไรไม่ได้คือยอมรับ แล้วก็นำไปปรับปรุงแก้ไขตัวเองครับ แล้วก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุดครับ เรื่องเรียนตอนนี้ก็คือเพิ่งเปิดเทอมมาได้ประมาณเกือบเดือนครับ ก็เพิ่งเข้าปีหนึ่งไปก็ happy ครับกับเพื่อนๆใหม่ ก็จะพยายาม manage เวลาให้แบบไปให้มันเท่ากันนะฮะ ก็คือจะพยายาม balance ให้มันไปได้ด้วยกัน
เพิ่งเปิดเทอมแถมรับงานควบอย่างนี้ก็สู้ๆนะจ๊ะหนุ่มเจมส์เจเป็นกำลังใจให้ค่ะ มาที่หนุ่มน้อยหน้าใสแบงค์ทิติกันบ้างค่ะ ที่นอกจากตอนนี้จะได้ขึ้นแท่นเป็นนักแสดงนำในซีรีส์ฮอร์โมน 3 The Final Season แล้ว ยังได้มีโอกาสแสดงภาพยนตร์ครั้งแรกอีกด้วยค่ะ กับเรื่องเมไหนไฟแรงเฟอร์แต่งานนี้ก็ไม่วายโดนเลื่อนเข้าฉาย เนื่องจากผลกระทบจากกระแสดราม่าในโลกออนไลน์ที่ไปเต้นบนรถไฟฟ้าที่ญี่ปุ่น แบบนี้จะรู้สึกหวั่นใจกับ feedback จากเรื่องเก่า จนทำให้คน anti ไม่ดูหนังเรื่องนี้กันบ้างหรือเปล่าล่ะคะ แล้วไหนจะโดนเปรียบเทียบกับหนังเรื่องฟรีแลนซ์อีก เจละปวดตับแทนจริงๆ ไหนๆลองออกมาเคลียร์สิคะหนุ่มแบงค์
ก็ตื่นเต้นแล้วก็ลุ้นมากเลยครับเพราะว่าตอนนี้ก็ใกล้จะได้ฉายแล้ว แล้วก็คาดหวังกับมันเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันเป็นหนังเรื่องแรกเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราทุ่มเทให้กับหนังเรื่องนี้มากๆโหตอนแรกต้องบอกเลยว่ากว่าจะจูนติดก็ยากมากเหมือนกันเพราะว่าเราต้องทั้งเรียนการแสดงแล้วก็อ่านบทให้เข้าใจแล้วก็ต้องไปหาแบบว่าซีรีส์ญี่ปุ่นมาดูเลย คือ character มันต่างกันมากเลยครับและอีกอย่างหนึ่งคือหนังเรื่องนี้มันเป็นแบบว่าแนว comedy ด้วย มันก็เลยทำให้เราต้องเรียนรู้เรื่องของการแสดงที่แบบว่าแนวแบบโหอารมณ์หรือว่าแบบแนวการ์ตูนที่มันแบบ <gasps> อะไรอย่างเงี้ยใช่ก็จะเล่นใหญ่หน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
เหมือนมันเลื่อนมาหรือเปล่า
อ๋อจากตอนแรกใช่ไหมฮะใช่ครับคือตอนแรกจะได้เข้าก่อนฟรีแลนซ์ใช่ก็เหมือนถูกเลื่อนมาด้วยแหละส่วนหนึ่งผมอาจจะคิดว่าอาจจะใช่ฮะเพราะว่าเหมือน GTS ของเราก็ได้บอกออกมาบอกแล้วว่าถ้าเกิดว่าไปทำผิดแล้วก็จะลงโทษ6 เดือนใช่ไหมฮะแล้วก็ทำตามสัญญาว่างั้นก็คงต้องเลื่อนหนังไปก่อนใช่
ว่า feedback จากครั้งก่อนมันจะทำให้แบบคนไม่ไปดูหนังเรา
ถามว่ากลัวไหมผมรู้สึกว่าในส่วนตัวของผมผมไม่กลัวฮะเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมได้ทำอะไรที่แบบว่าเต็มที่กับหนังเรื่องนี้แล้วแล้วก็รู้สึกว่าทั้งทีมงานหรือแม้เป็นพี่ต่อปันปันหรือว่านักแสดงคนอื่นเนี่ยเขาก็เต็มที่กับหนังเรื่องนี้แล้วผมเชื่อมั่นในตัวผู้กำกับครับผมรู้สึกว่าเขาจะต้องแบบคัดกรองแล้วก็สร้างสรรค์ผลงานที่ออกมาดีแน่นอน
เต็มที่กันขนาดนี้เจ๊ก็ขอให้หนังของหนุ่มแบงค์เนี่ยทำรายได้ทะลุล้านไปเลยนะคะ เดี๋ยวขอเจ๊ไปพักหายใจหายคอกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาเจอกับเจ๊และข่าวฮอลลีวูดสุดซี้ดในช่วง Miss Holly Update ค่ะ
Starberry.